สบายดีมีก็ฟังแม่น้องม้อนน้องชายคนมากินตำผักกันนะเองนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะจะมา
จับโตแล้วก็พากันเฮ็ดกินตำ
เออนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหัวยองทองปุ่ง <laughs> ตำ
ไปกินไปให้คลิปกินตำโดนแล้ว
ตำผักพ่อแม่พี่น้อง
นี่ อันนี้ไข่เนาะพี่น้อง แม่บอกไข่
ไข่หิน
ไข่หิน
ไข่หินของผักมาเดสยะ
อัน
โอ้ยเจ็บเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เข้มบ่ อันนี้แม่นแม่นไข่เนาะ ไข่หิน
ไข่จะเบี่ยงแล้วมั้ง
อืม
อ้าวกินแบบนั้นเลยเดี๋ยว
<laughs> กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เอาไข่
อืมกรอบผักขนาด มันกินน้ำกันเด้อ ขากล่อมกะฮักกันเนาะ อือฮึ เติบกล่อง เอาขออนุญาต อ้อบ่เห็นเนาะ บ่อยากเห็น โอ้บ่ได้ดอกมา ไอ้ยังกะยากินให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ มากินนำกัน อ่ะจับรถนี่มันเป็นสิปิวป้าว่ามันปิว
นี่ลูกชิ้นกับหอยหมังหอย
พอแล้ว
มาหมักเจียว
เนี่ยก็ใส่ลายอะไรเจียวนะ เอาเข้าไปนะเอาออกตัวนี้นะ
เอามา
เอาเจียวยังวะเอามา ไม่แยกกันแยกวงการโควิด <laughs> เนาะ เป็นไงพ่อพี่น้องเบิ่งก็จะบ่ายไปกินจะโดน เอามา เอาไปจองไปไปก่อน อ่ะเนี่ย ทำไมน้องบ่เห็นเนาะ
แม่พอดีกินหูหอยหน่อย
อือ อืม บ่เห็นทำพ่อแม่พี่น้องเลย
เฮ็ดลูกศิษย์
โอ้ยง่ายมันกินละ
อืม
นี่เอาจุ่มเลย แม่ตักให้แน่แม่
ตักก็ลูก ไม่ยกก็มันน่าตัก
ลูกศิษย์
หัวมันยังบ่แข็งเนาะ เอามากินน้ำกันเด้อ เอาฮะ
แซ่บ
ครับครับครับ อือฮึ
ไม่อยากแค่หนึ่งดอก
มาจะใช้หยะเนาะเนาะ ของผักใช้หยะ เป็นไงไหมล่ะแซ่บ อือฮึ
แล้วว่าเห็ดทอดทอดเลยแหละมากินแบบทอด
อืม ทอดบ่
เบิดเลย
อันใด ยัง ไปทอดมันยังเด้ปิ่งกินกระแซ่บ มันแต่มันจะสะ อืม
อืม
มากินน้ำกันเด้อ สดน้ำ
นั่งอ่างคือบริกักตัวแล้วคือว่าสัมผัสกับเท้านะ
จะบอกกัก
กินกิน
ว้าว
นะ
ใส่ลูกชิ้นน้ำเนาะมาได้ตำแต่ผัก อ่าแซ่บ
ทีนึงเหรอ
จุดหอนแม่นี่เด้อแม่นี่มันตำผักตาสดอยู่ไปหานอ่ะเนาะ
แม่เขาเจ็บแขนเหมือนกับว่าแขนกับบังฮัก
อืม
มีใครพร้อมเนาะ
ใครก็มันเป็นไงนะ
อายุประมาณไง
เอา
เมื่อกี้ก็ขอบแล้วแจกเรือนเนาะ แจกไปอีกแบบ
ลองลองมาห่อใส่ข้าวท่านเขาต้มมาลองเอาอยากกินอยากกิน
จะเก็บเป็นชูชิ
แต่ยายกินบ่เบิดสิล้ำอยู่บ่
จุด
ล้ำพอล้ำ
หรือติดโควิดเป็นไงบ่
ไม่อยาก
มีไข่พร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกัน ส่วนกักตัวรู้สึกว่าซี่อ้วนๆ
เออห้าวันหนาเขาอ้วนขึ้นหนาหนาเขาเรียว
ไม่ได้กินเนี่ยจะอ้วน
จัก
เฮ้ย
ผมก็บ่ได้วีมาสามมื้อแล้ว ซาวๆเอาซื่อๆ
อุ้ย
ใส่ตัววิ่งไปทางต้นเนาะ
อืม
ไปอ้วนว่า
อืม
อ้วนวีผมก็บ่เป็นวีเพิ่นมันยุ่งแบบตื่นลงแล้วมันก็คาดเป็นตุยแล้วล่ะ
อืม
เอามัน
คอยตอกตอกตอกเอาแต่ว่า
มันอยู่
แม่พาย
ใช่ค่ะ
ไอ้มวยเองนี่แหละอืม
ก็เลยกินให้พ่อพี่น้องเบิ่งแตะดนเนาะ อืม มันนี่จัดจักบาท
แม่จะเบิ้งคือคากิมันนาน
ใส่น้ำมวยไปตลาด ข้างทำอิฐ ไปได้เสยผ่าน มีข้างต่อไปละบาท
ไปผู้เดียวบ่มวย
ผู้เดียว
ไปคนเดียว
เก่งเก่งเนาะ
<laughs>
เอื้อยสิได้อยู่บ่เอื้อย
อ๋อ อืม
บ่เอื้อย
อืม
ได้ให้ไปก็บ่ไปบ่ได้
เออ อยู่เลย
บ่แม่นขนาดไปซื้อกับปุ่นนั่นยังเราไปยังบ่อยากไป
ไปโลดลูกเอ้ย
อืม
มันขี้ขลาดเลย
เบิ่งโลด
บ่แม่น ทางนี้รถบ่หลายอย่างใส่
ข้อเขาคือไดโนเสาร์เลย
จะไปทางไหนลูก
ไปทางหาดไทชั่วโมง
เออ ไปจอดรถได้ไหม
จอดข้างนอก
ขออนุญาตบากค่ำเนาะนั่ง อืมนั่งก่อน
ห้าม
ไปก็จะปล่อยวะ
ใคร
แม่ค้าจำจัดเลยว่า
อ้าได้ใจคักกันเลยเว้ย
คือฟุดดิ้งเลยอ่ะ
อืม
ว้าวอยู่กันกะ
อันมาจบคลิปจ้ะหมอ
อ่านจบไวมาก แล้วกินพอสุดท้ายก่อนจะจบคลิป
คนคนอยากเบิ่งบ่หลาย
บ่มีมาคั่วสุ
อ้าว
คั่วมี
อ้าว
การจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดติดตามกดรีผู้พี่ผู้ใหญ่ด้วยค่ะขอบใจ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย